นี่ ได้การแล้วบัน นี่ นี่ กินได้เก่งแล้วนี่บันโพดดีครับ ดุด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 อุ้ย ปวนไปน้อง ปนกบหน่อยใส่ไม่ตอมป่ะนะครับ โอ้ฝนตกขึ้นพี่น้องไม่กบหน่อยครับปนกบหน่อยไอ้ หน่อไม้ต้มหน่อไม้พี่น้องลวกผักนะครับ แซ่บๆน้ำกันพี่น้องสุขุทุกคน นะครับเมื่อกี้ก็ต้องมากับเป๊ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี FC ต้อมน้อยพี่น้องสุภูทุกคนนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับอยู่ บ้านสวนนะครับอยู่บ้านสวนพี่น้องคือมืดใช่ปะเสียงบ่ได้ อยู่บ้านสวนนะครับ พี่น้อง เมื่อคืนนี้มีงานอยู่ที่ ไอ้สกลนครนะครับ พี่น้องสกลนครนะครับแวะมานอนบ้านอาบน้ำอาบในพี่น้องตอนนี้ก็สิบ่ายแล้วนะครับก็สิเดินทางไปที่ ศรีสะเกษพี่น้องนะครับอยู่ศรีสะเกษนะครับ งานศรีสะเกษแล้วก็ไปสารคามต่ออีก2 มื้อนะครับ พี่น้อง ตอนนี้มาแวะบ้าน อาบน้ำเพิ่งแล้วพี่น้องกำลังเดินทางนะครับ บ้านตอนนี้กลับมานะครับฝนตกนะครับฝนตกโอ้ดูสาวเอามาร์คกับอันนี้ไปโรงเรียนเนี่ยมาร์ค ไม่ไปโรงเรียนไปแยกก่อน
หยุด
ทำไมถึงหยุด
หนูว่าไปตะหม้อตอนบนนี้ไปตะหม้อไป
ไม่ว่าดีใจก่อน นุกกี้ ดีใจสิลูก ไปไหนมากินยังอ่ะ กินข้าวบ่ ลูกสาวพี่น้อง ดูทีวี นะครับตอนนี้ก็สตาร์ทรถไปพี่น้องสตาร์ทรถไปแล้วนะครับไอ้ วอร์มเครื่องนะครับเปิดแอร์ไปยังให้มันเย็นนะครับนัดเด็กๆบ่ายโมงนะครับ เมื่อวานพี่น้องฝนตกนะครับบ้านสวน โอ้น้ำเต็มเลย นะครับ โอ้พี่น้องป้ายาง น้ำเต็มเลย ฝนตกนะครับ ไปครับ โอ้ปลา ปลาพี่น้องเห็นปะ นะครับสตาร์ทรถไปแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวก็มันเย็นก่อนเขาจะเดินทางนะครับ ดูบรรยากาศ หลังบ้านก่อน เสร็จแล้วนิดนึงนะครับ บักคุงพี่น้องพ่อตำแล้ว ละหมากหลักไหม โอ้ยน้ำ ขึ้นมาหลายแล้ว บัวพี่น้องกำลังซิ่งกันขึ้นเป็นดอกแล้วนะครับ บัวเริ่มเป็นดอกแล้ว คุณปูอยู่พุ่นพี่น้องคุณปูอยู่พุ่น นอนอยู่ที่พุ่น รถต้มน้อยกับวิ่งหมองจอดพี่น้องจอดอยู่พุ่นแล้วนะครับเอาคันใหม่มาไม่หมองจอดไปจอดอยู่ขอกงัว คุณปูนอนเด่นอยู่พุ่น ครับกินของกินน้ำแล้วก็สิเดินทางพี่น้องนะครับ กินของกินน้ำแล้วก็สิเดินทาง นะครับ เดินทางแล้วไปที่ศรีสะเกษพี่น้อง น้ำห้อมขึ้นอีก โอ้ขึ้นหลายเติบอยู่ในน้ำนี่ ฝนตกแห้งพี่น้องเมื่อคืนนี้นะครับ เดี๋ยวแพ้คุณปูกันนะครับคุณปูเสร็จเนาะ ครับ ครับพี่น้องนะครับ ผักสวนครัวพี่น้อง พี่ครับ บักแตง บักแตงพี่น้องบักแตงบักฮุงปลูกไว้นะครับ ยาวเลยนะครับ ห้อมงาม พี่น้องต้นยัง <laughs> พี่น้อง นี่ต้นน้ำงามกระท่อมก็มีพี่น้อง ท่อมบักฮุง มีบัดผู้แนวปลูก มาพี่น้องเห็นว่า ต้นนี้พี่น้องว่านี่ หลาย นะครับพูน <coughs> ปลูกแซมกันเต็มอยู่ ทั้งบักพริกบักเขือบักยังไงพี่น้องนะครับ บักข้าวเถาเขียเทียดพี่น้อง ปลูกไว้กินนะครับบักพริกบักเขือ นะครับ อยู่บ้านสวน มีทุกอย่างนะครับบักม่วงบักมัน ฝนตกแห้งครับ นี่นะครับ คุณปูนอนเรียนอยู่พี่ก็ยังหอมพี่น้อง นอนเรียน โอ้ยใหญ่มาบัก กล้วยพี่น้องงามครับซุ่มกล้วยซุ่มบักอันนี้ บักเขือ งามแห้ง พี่น้องมาเป็นลูกสาว โอ้ น้ำไหลเขา เห็นยังมัน
รีดนมตัวมึงมาล่ะ
ฮะ
รีดนมมัน
โอ้ยบุหรี่ก็บ่เฮ็ดบ่มาบ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ดบ่เย็นนี่ โอ้ย บ่ผ่านนี่ดีป่ะ
ว่าคันมึงมามื้อนี้ก็สิรี ลุกขึ้น
เร็วๆจะไปอันแล้วมา ให้เขาบ่ายโมง
มา
นะครับ ลูกๆนะครับ ก่อนไปงานพี่น้องนะครับเอาแวะ
มาเร็ว
ต้องคนปูเลยนี่พี่ คุณปู
ครับนี่ครับ
เฮ็ดเนี่ยงกัน
ในเป็นโทรศัพท์
คุณปูพี่น้องแข็งแรงดีนะครับคุณปูเห็น FC ทำไปใส่กันที่ถามให้คุณปูนะครับอยู่หน้าเวที คุณปูสบายดีพี่น้องแข็งแรงดีเรียนโทรศัพท์ นอนเรียนที่คอกพี่น้องมันเย็นดีนะครับอยู่นี่บรรยากาศนะครับอยู่นี่ มัน เย็นดีพี่น้องนะครับเย็นดี นอนเรียนอยู่ หกเนี่ยเพราะว่าเป็นตัวนี้เป็นอาหารพี่น้องเป็นข้าวโพดนะครับก็สิ หก รถก็จอดพี่น้องไม่หวังจอดนะครับ คลองรถ
อย่างนี้
จะสลีดนมออกนะครับเพราะว่านมมันหัวหนึ่งมันไข่ใหญ่ปวดกินบ่ได้จะสลีดออกนะครับ มาสลีดออก
ฮะ
ก่อนไปงานนะครับเดี๋ยวสิไทยเบิ่งอีกพี่น้อง นัดเดี๋ยวห้อยโมงตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับหัวนี่มันใหญ่นะครับหัวนี่มันใหญ่ ใหญ่กูมูพี่น้องก็สิรีดออกนะครับรีดออกเพราะว่า ล็อกติดเลยอย่ามันเลือดได้ล็อกติดติดขัดตัวไหนเลย นะครับ
บอล
ล็อกไปอย่างนั้นตีกันเจ้าหางไว้น้ำ
เดี๋ยว
เดี๋ยวต้นไม้สิเขา
สูงสุดที่
ต้นไม้ที่เขาไปรีดนมนะครับเพราะว่ามันหัวใหญ่พี่น้องอย่ามันอักเสบนะครับ เบิ่งลูก กินนมเก่งแล้ว ลูกสาวพี่น้องลูกสาว กินนมเก่งแล้ว
ฮะ รีดออกเอาแต่ปากไว้หน่อย
เดี๋ยวต้นไม้ไปรีดนมก่อนพี่น้องนะครับ มึงลูกมึงพอรีดนมให้มั้ง นมโอ้ยพ่อ
ขามันเป็นหลวงเกิดขึ้น
เปื่อนซะเนาะ นี่พี่น้องนะครับต้องรีดทิมก่อนนะครับเพราะว่าหัวใหญ่มันจะอักเสบนะครับต้องรีดออก นะครับจะเจ็บเนี่ยนะครับเพราะว่าหัวมันบอดจากการดูดนะครับ ต้องรีดออกนะครับ เดี๋ยวจะอักเสบ เดี๋ยวจะอักเสบเนาะกินมาลูกอ่ะอันนี้เอาแล้วเอาอีกแล้ว กินบ่นี่แล้ว นี่หัวหน่อยกินได้ดอกพี่น้องนะครับ หน้าที่หลายเบียกพี่น้องนะครับเดินยางมานี่พอดีเพิ่น นี่พอดี กินบ่ลูกกินบ่ ลูกสาวพี่น้อง น่ารักมาก นะครับ กินบ่
ให้มันสั่งไปในทางลุกมัวไป ที่ไม่กิน
นี่ ได้การแล้วบัน นี่
พอดีบ่
นี่ กินได้เก่งแล้วนี่บันพอดีครับ ดุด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  ดุดได้แล้วนี่ ดุดได้บ่บันนี่ แบบจวบจวบเลยบัน มึงยาบัน
เนี่ยรุดเลย
ดุดดุดดุดนี่ลูกลูกเอานี่
เอาตากัน
นี่นี่หัวใหญ่แล้วลูกแล้ว โอ้ยเอาหัวหน่อยเลย
มันหลุยลุยมันเลย
อันนี้หัวใหญ่แล้ว นี่ นี่จบจบเลยนี่ละบัน นุ่มไหล โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะไม่ไง เอาไม่ไงเอา นมไหลตัวนี้โอ้ยใจเย็นที่ละ อึดอึด นี่ เจ้าค่อยๆดูในที่เจ้าก็ได้โอ้ย
เปล่าครับที่
นมมันไหลเด้ โอ้ยแต่เป็นเจ้าเนาะเอา ดึกเสือดึกเสือเขาดึกเสือเขาแข็ง ไอ้เผาดิงไอ้เผาจริง เดี๋ยว ดึงหางไว้ดึงหางไว้ นี่อยู่เอานี่ ให้ลูกกินนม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 เบิ้งเบิ้ง ขับถึงนี่ที่เราลูกเอ้ยเออ
โอ้ย เปล่า
หมื่น โอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวตำหน่อยกับสีไทยบ้างไหมนะครับเดี๋ยวตำหน่อยเฮ็ดกับง่วงกันนะพี่น้องเด้อนะครับมันก็สีอย่างแน่หน่อย นะครับ เสร็จแล้วนะครับพี่น้องก็สิเดินทางเรานะครับพี่น้องก็ไปกินของกินจักน้อยกันนะครับพี่ลุยก็ กินข้าวปลาต้องกินอะไรเลยยังกิน
หลายอย่าง
โอ้ยพี่น้องบ้างไม่กิน นะครับ ปนปลาหน่อไม้นะครับเดี๋ยวบอกให้เบิ่งกันอุ้ย ปนปลาพี่น้อง ปนกบหน่อยอะไรไม่ตอมบ้านะครับ โอ้ฝนตกขึ้นพี่น้องไม่กบหน่อยครับปนกบหน่อยไอ้ หน่อไม้ต้มหน่อไม้พี่น้องลวกผักนะครับ แซ่บๆน้ำกันพี่น้องสุขุทุกคน นะครับเมื่อกี้ก็ต้มหน่อยกับเป๊ะเห็นกับลูกสาวมาพี่น้องลูกสาวอยากกินนม อีกหัวหนึ่งว่าได้ไปบีบใส่ปากกันเมื่อกี้นี่ใส่คักเลยเหี่ยวแตบเสียบ
บ่ส่วนเจ้าบ่
เหี่ยวแตบเสียบมัดไปแม่ไปตัวเนาะ เพราะว่าไอ้หัวใหญ่แห้ง บีบหลุดออกผู้ดีผู้ดีเย็น เพิ่นมาขาบใส่ผู้ดีก็ใส่แบบเบิดเอียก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 เลยหัวเหี่ยวแตบแสบหัวนั่น กินได้แล้ว ลูกสาว
มันเอิ่นมาอามาก็สิแม่พอมันตัว
กินอีหยัง
ตามดังเบิดคืนเมื่อคืนไปโรงเรียนบ่ไปโรงเรียนเลย
วายโควิดด้วยนะ ลูกสาวพี่น้องเดี๋ยวต้องมากินข้าวกันนะครับกินข้าวเสร็จก็จะเดินทางนะครับห้องทองจักหน่อยพี่น้องพอได้กินกาแฟพอได้กินเอ็มร่อยนะครับห้องทองจักสองสามคำพี่น้อง แม่เฮ็ดให้กินแล้วพี่น้องต้องกินนะครับ ปนกบหน่อยพี่น้องโอ้คักๆฝนตก เมื่อคืนนี้นะครับ กบหน่อยได้แล้วพี่น้องง่ายแล้วนะครับ ของแซ่บๆนี่สารบ้านเฮาพี่น้องหากินยากนะครับ โอเคนะครับ กินข้าวกินน้ำกันพี่น้องเนาะจะคำสองคำก็ว่ากันไป เดินทางแล้วนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สิเจอกันที่อะไรนะ
ผู้สิง
ศรีสะเกษ ภูสิงห์พี่น้องนะครับ ลาพี่น้องให้บ๊ายบายนะคนสวย
โอเคค่ะพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ